สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ยังคงนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบเช่นเคยค่ะเอาละค่ะภารกิจต่อไปของเรานะคะ จะลงกันไปในพื้นที่ใดเชิญติดตามรับชมรับฟังค่ะ ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำกำลังพลนะคะลงพื้นที่มอบผ้าห่มและเครื่องกันหนาว สิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวน สองร้อย ชุด ให้กับประชาชนและผู้ป่วยติดเตียงที่ขาดแคลนเครื่องกันหนาวนะคะ ในพื้นที่ตั้งรอบหน่วย ณ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ตำบลไร่ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไปค่ะ หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สอง สำนักงานทหารพัฒนา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสาของหน่วยนะคะ โดยร่วมกับเทศบาลตำบลเหล่าปอแดง ดำเนินงานตามโครงการกองบัญชาการกองทัพไทยช่วยเหลือประชาชน มอบผ้าห่มเครื่องกันหนาวจำนวน ห้าสิบ ชุด ให้กับผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ที่ได้รับผลกระทบจากภัยหนาว เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน เป็นการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกาย และก็ยังเป็นการป้องกันการเจ็บป่วยนะคะ กันในพื้นที่เทศบาลตำบลเหล่าปอแดง ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครค่ะ